ข้าพเจ้านายชูชัยใบเอ็ม ตำแหน่งครูกศนตำบลเขาขาว รายงานผลการดำเนินงานปีงบประมาณ 2567 สกรตำบลเขาขาว ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านสันติสุข ตำบลเขาขาว อำเภอละงู จังหวัดสตูล ภายใต้การบริหารงานของนายมรกตกันหนองผือ ผู้อำนวยการกศนอำเภอละงู ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละงู ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMIS สกรตำบลเขาขาว ได้บันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูล ด้วยการบริหารจัดการในส่วนข้อมูลพื้นฐานของสกรตำบล ข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ลิงก์เว็บไซต์ จำนวนผู้เข้ารับบริการ ครบทุกด้าน สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการของสกรตำบลเขาขาว ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรตำบลเขาขาว มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานในตำบลเขาขาว วิเคราะห์ข้อมูล บริบทสภาพปัญหาและความต้องการ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงาน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีการดำเนินงานครบ 15 รายการ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน 4 ภาคเรียน จำนวน 19 คน จำนวนผู้จบหลักสูตร จำนวน 16 คน ศึกษาต่อ 6 คน ประกอบอาชีพ 10 คน คิดเป็นร้อยละ 84.2 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับ 53 คน จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบ 50 คน คิดเป็นร้อยละ 94.3 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน 53 คน จำนวนนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป 37 คน คิดเป็นร้อยละ 69.8 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกรตำบลเขาขาว ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง หลักสูตรช่างทำรั้วคาวบอย 32 ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายวัยแรงงานจำนวน 23 คน ผลการดำเนินงาน 24 คน อบรมหลักสูตรการป้องกันภัยคุกคามจากไซเบอร์ กลุ่มเป้าหมาย ผู้ประกอบอาชีพค้าขายจำนวน 3 คน ผลการดำเนินงาน 4 คน อบรมหลักสูตรการบริหารการเงินของวิสาหกิจชุมชนจำนวน 12 ชั่วโมง เป้าหมายกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 2 คน ผลการดำเนินงาน 3 คน อบรมหลักสูตรการวางแผนการลงทุนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมายผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรจำนวน 1 คน ผลการดำเนินงาน 3 คน ทุกกิจกรรมมีผลการดำเนินงานบรรลุเกินเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองนำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกร.ตำบลเกาะขาวได้ดำเนินการสำรวจผู้สำเร็จการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง หลักสูตรช่างทำรั้วคาวบอย 32 ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายวัยแรงงานจำนวน 24 คน ร้อยละ 80 ของผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้และทักษะการทำรั้วคาวบอย ตลอดจนสามารถเพิ่มรายได้ 2 คน ลดรายจ่าย 20 คน ต่อยอดอาชีพเดิม 2 คน อบรมหลักสูตรการป้องกันภัยคุกคามจากไซเบอร์ กลุ่มเป้าหมายผู้ประกอบอาชีพค้าขายจำนวน 4 คน ร้อยละ 80 ของผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้และทักษะการป้องกันภัยคุกคามจากไซเบอร์ อบรมหลักสูตรการบริหารการเงินของวิสาหกิจชุมชนจำนวน 12 ชั่วโมง เป้าหมายกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 3 คน ร้อยละ 80 ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้เรื่องการบริหารการเงิน สามารถวางแผนการเงินในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้ อบรมหลักสูตรการวางแผนการลงทุนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมายผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรจำนวน 3 คน ร้อยละ 80 ของผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้และทักษะการป้องกันภัยคุกคาม ลงทุนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ตำบลเขาขาว ได้ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ ผู้รับบริการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมหนังสือเล่มโปรด กิจกรรมสรุปข่าวเล่าเรื่อง ผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมนิทานแสนสนุก กิจกรรมภาพนี้มีคำตอบ ผู้รับบริการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมกระเป๋าเคลื่อนที่ตลาดนัดบ้านบ่อหิน ผู้รับบริการส่งเสริมการอ่าน โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมภาพนี้มีคำตอบ กิจกรรมอ่านเพื่อชีวิตและสุขภาพ ร้อยละ 80 ของอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เข้าใจบทบาทหน้าที่และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานบรรลุเกินเป้าหมายทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code โครงการแหล่งเรียนรู้ถ้ำทะลุบ้านหาร ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านแหล่งเรียนรู้ 80%ของผู้เข้าร่วมโครงการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยประจำตำบลเขาขาว การเข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร และการร่วมนิเทศติดตาม ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน วันที่ 2 มิถุนายน 2567 เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณแยกโกตา หมู่ที่ 7 ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล วันที่ 3 มิถุนายน 2567 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันสำคัญของชาติ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ชายหาดบูโบย หมู่ที่ 3 ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูล วันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยตำบลเขาขาว ร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การเลือกสมาชิกวุฒิสภา ในพื้นที่ตำบลเขาขาว ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน โครงงานเครื่องคัดแยกเมล็ดกาแฟพลังงานแสงอาทิตย์ การทำโครงงานเป็นวิธีการเรียนการสอน เป็นการสนับสนุน ส่งเสริม และกระตุ้นให้นักศึกษามีประสบการณ์โดยตรง สามารถพัฒนาตนเองได้ ในการศึกษาค้นคว้าทั้งภายในและภายนอกสถานที่ สามารถคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ ผู้เรียนสามารถแสดงออกทักษะทางวิทยาศาสตร์ และนำเสนอผลงาน โครงงานวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับพื้นที่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดยะลา ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. วันที่ 5 มิถุนายน 2567 นำลูกเสือวิสามัญ สกร ระดับอำเภอละงู จำนวน 34 คน ผู้กำกับ 2 คน เข้าร่วมประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัดสตูล ณ สนามกีฬา อบจ.สตูล อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ลูกเสือวิสามัญมีความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมของลูกเสือไทย เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีการพัฒนาตนเองทั้งร่างกายและจิตใจ 2. วันที่ 31 กรกฎาคม 2567 นำนักกีฬาฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขัน โครงการกีฬาสกรชายแดนใต้ระดับกลุ่ม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชายแดนใต้ วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ลงพื้นที่ดำเนินการสำรวจข้อมูล เด็กวัยเรียนอายุ 6-15 ปี ที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ที่ตกหล่นออกกลางคัน หลุดออกจากระบบการศึกษา ณ โรงเรียนบ้านนาคา ตำบลเขาขาว อำเภอละงู จังหวัดสตูล วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับพื้นที่ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคม ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดยะลา รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ดำเนินการประสานเครือข่าย องค์การบริหารส่วนตำบลเขาขาว ปรับภูมิทัศน์สกรระดับตำบลเขาขาว เพื่อความสะอาดสวยงาม น่าอยู่พร้อมให้บริการ ขอขอบคุณครับ